อยู่ในเครือข่ายประมาณ 90 คันนะครับ
เป็นอย่างดีเลยค่ะ สำหรับร้านที่5นี้ค่ะเรามาถึงร้านเกษตร
เพื่อนๆสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ
บายศิลาค่ะ
น้องวุฒิ เสียวุฒิ
วันนี้นะคะผลิตภัณฑ์เกษตรของเราเป็นอย่างดี
หากินแถว ภาคเหนือตอน ล่างภาคกลางตอนบนนะครับ
นะคะจากชาวบ้าน แล้วก็ยังมีคุณภาพที่ดี
น้องวุฒิก็เป็นกลุ่ม
ราคาก็จับต้องได้เรียกได้ว่าทนทาน
เพื่อนเก่าของ เจ๊หน่อยเจวี่นานาเนาะ
เกินราคาจริงๆนะคะ
ตะเบิ่มจังเนี่ยครับ
ปัจจุบันนะคะยังมีรูปแบบที่สวยงามแล้วก็ทันสมัยนะคะกระจูดจึงเป็นที่นิยมในการนะคะ
เฮนับจังนะครับ ทั้งนั้นเลย ก็เป็นเพื่อนเก่า ผมก็เป็นพวกรุ่นกลางๆมานะครับ
นำมาแมท ใช้ของนะคะกับสิ่งของ
<laughs> รุ่นกลางมา ด้วยความเอื้อเฟื้อ
ของอเนกประสงค์ได้อย่างสบายเลยเรียกได้เลยว่า
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
มีเกษตรวันแรกแล้วจะต้องมีวันต่อไปตามมาอย่างแน่นอนค่ะ
มีน้ำใจของเพื่อนนะครับ ตะเด่นก็ เลยมา อยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ
และร้านที่ 6 อีกหนึ่งร้านของเรากับ
ขอบคุณเพื่อนๆน่ารักทั้งนั้น
Library Green นะคะเป็นผลิตภัณฑ์จากไม้สักค่ะวันนี้นะคะไม้สักของเราก็ขึ้นชื่อกันที่จังหวัดแพร่นะคะแล้วก็มีไม้สักจำนวนมากไม้ฉ่ำฉานะคะแล้วก็ไม้อื่นๆอีกมากมายวันนี้ไม้สักนะคะก็ไปแปรรูปเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะแต่ว่า
บางท่านอาจจะบางช่วงอาจจะมีภารกิจเนาะ โอ้โหนี่นี่นี่ สวยบ่สวยบ่ สวยเนาะ อืม อืม เอ งาน handmade นะครับ
ทาง Library Green ก็มีแนวคิดนะคะที่
อันนี้ทรงเล็กอันนั้นทรงขนาดกลาง
นำเศษชิ้นไม้ ที่เหลือค่ะ
อันนี้ใบเล็ก
อืม
นำมาสร้างมูลค่าโดยการทำมาเป็นแปรรูปนะคะเครื่องครัว
สวย
เครื่องใช้ขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นเขียงจาน
พวกนี้ทำเองกันเลยเหรอครับ
ที่ใส่ทิชชู่นะคะ
ทำเองค่ะเพ้นเองเลยค่ะ
แล้วก็ยังมีอื่นๆอีกมากมายแทนที่เราจะนำไป
โอ้ ผมทำเองทำเองทำมือทำมือ
ค่ะเป็นงาน
เผาทำลายลดการเพิ่มม
แต่อันนี้ไม่ได้ทำเองนะ
ลพิษนะคะ
อัน
อ๋อ
สู่สังคม
นี้เพื่อนทำ
ได้เป็นอย่างดีเลยนะ
อ๋อครับ
อันนี้เป็นหินแท้เลยนะ
คะสู่สิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ทำกันมานะคะยาวนานถึง
เป็นคริสตัลและหินแท้ค่ะ
อืม
20 กว่าปีแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ จะพันห้ารอบ
เอาละค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่น
ถ้ายาวๆเนี่ยค่ะ
โอ้จะพัน
เป็นเส้นเดียว
สุดพิเศษมากมาย
ประมาณนี้
แล้วพันห้ารอบไปเลยค่ะ
เลยนะคะสำหรับใคร
อ๋อ
ที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะกับบัตร 7วันนะคะวัน
อ๋อแต่วันนี้ทำเองกันเนาะ
เจ้าทำงาน
นี้
paint ทำเองเจ้า
นะคะเราก็มีโปรโมชั่นให้
งานทำเอง
งาน paint
อยาก
สวยไหม
นี่วาดเอง
ให้ทุกท่านได้เป็นสมาชิกค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ จะ paint ใส่ข้อมือนะคะ
ด้านในจะมีน้องๆนะคะ คอยดูแลแล้วก็
อ๋อ
ห้ารอบ
ให้บริการท่านนะคะสามารถ
อ๋อครับ
อย่างอันนี้สองรอบเนาะ
ติดต่อกันได้เลยที่ด้านในท็อปสกรีนของเราค่ะ
สองรอบข้อมือแล้วก็หนึ่งข้อเป็น
อื
แล้วก็นะคะ
สร้อยได้ด้วยนะคะ
ม
วันนี้ท่านไหน
อ๋อถ้าสร้อยคอก็รอบเดียว
ที่ซื้อสินค้า
ค่ะ
แต่ถ้า
อัน
ของเรา
ข้อมือ
นี้รอบ
ครบ 500
ก็สามรอบ
เดียว
บาทค่ะ
รอบเดียว
เราจะมี
อ๋อ
อันนี้สองรอบ
กระเป๋าสวยๆแจก
สองรอบใส่สร้อยคอ
อ๋อ
ให้เลยฟรีๆนะ
ได้
อ๋อ
คะ
อันนี้ใส่ข้อเท้าได้
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง
ครับ
ข้อแขนได้
วันที่
เจ้า
31 พฤษภาคม
อ๋อครับ
มันงาน 3 in 1 อ่ะ
ศกนี้ค่ะ แล้วก็จำกัดด้วยนะคะมีเพียงแค่ 400ใบ
เนี่ยอันนี้สามรอบไปเนาะ
ครับ
เท่านั้น
สามรอบเอามา
นะคะมีแค่400ใบเท่านั้นค่ะ
โค้งทำไอ้ใส่แคร์อะไรนะเนี่ย
และตอนนี้สำหรับใครที่ได้รับใบปลิว
อืม
มัดใส่ผมใส่หัวได้
ไปนะคะก็
ครับครับ
เนี่ยค่ะ
อยากจะให้ใช้สิทธิ์กัน
โอ้
เป็นงานเก๋เจ้า
เพราะว่าในใบปลิวของเราจะมี
ครับ
QR code อยู่นะคะท่านสามารถทำการสแกน
ชมดูได้เจ้า
QR code และก็รับไปเลยทันทีกับส่วนลด
แต่กระเป๋านี่ paint เองเจ้า
โอ้นี่ไงเพื่อน
คูปอง อัตโนมัติ
งานกระเป๋านี่จะ paint เองอยู่
30 บาทเลยค่ะ นะคะก็สามารถเริ่มใช้
ครับ
แต่งานนั่นเพื่อนทำ
กันได้เลยนะคะ
อืมครับ
แล้วก็ในใบปลิว
ค่ะ
ขอบคุณ
หรือว่า
ข้างใน
ครับ
โบรชัวร์ของเรา
มีเยอะนะคะ
ยังมีใน
อ๋อครับ
ชมดูก่อนเจ้า
ส่วนของคูปองนะคะที่เป็นส่วนลด
ตลาดนี้มีแต่ของงามๆเจ้า
หากท่านนะคะซื้อสินค้าของเราครบ300 บาทแล้วท่านลดไปเลยถึง20 บาทค่ะกับคูปองนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับ เฮ้ ไปไหนอะไรแอดมินเรา
discount คูปองในวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวนะ
และก็ยังไม่พอเท่านั้น เมื่อท่านซื้อครบ 500 บาทค่ะ ท่านก็จะได้รับนะคะกับนะคะคูปองส่วนลดทันที
เพื่อนครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตลงก่อนนะจะกลับแล้ว
40 บาทเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวสักเดี๋ยวก็
เรียกได้เลยว่าท่านสามารถใช้คูปองนี้
ตลาดเขาก็จะเริ่ มวายแล้ว
ทุกๆวันนะคะ
ไม่ทางออกอยู่ไหนเนี่ยทางออกอยู่นู้น
และก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นด้วยนะคะจากร้าน
<laughs> ขอบคุณเพื่อนทุกท่านนะครับ ที่
7 Seven
เข้ามาทักทาย
เป็นไอศกรีมเจลาโต้
บ้านตะเด่น นานๆจะขึ้น
วันนี้ค่ะ
คุยกับเพื่อนทีเนาะ
ดีเหมาะสำหรับ
ก็คิดถึงแหละ <laughs> แต่ก็คิดถึงก็เจอกันทุกวันเนาะก็เพื่อนส่วนมากแกจะไปอยู่ที่บ้านเพื่อน ไปอยู่บ้านเพื่อน บ้านคนโน้นคนนี้ ก็ นั่นกันไปครับเนาะก็ สนุกสนานคลายเหงา
เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ที่6
เพื่อนหลายท่านก็
เสาร์อาทิตย์ที่
น่ารักส่วนมากก็น่ารักนั่นแหละเอ๊ะไปไหนกันหมดเนี่ยตายละ
จำกัด
เห็นนะ
ด้วย110ท่านแรกเท่านั้นค่ะ
โอ้พี่ เอสี่คนไม่รู้ไปไหนอะไปนู่นเหรอ
ไปนู่นแล้ว
โอ้โห
โอ้
มาเรื่องแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห
ผมจะช่วยพอให้ว่าเมื่อผมโอ้นะ
ฮะ โอ้
มาแถวเท่แล้วฮะ อย่างนี้ต้องเสียปีละจะต้องจ่ายละ เพื่อนข้าไปไหนเพื่อนเหรอแล้วรถจอดไหน
ฮะ
และสำหรับท่านไหนนะคะที่บอกว่า
พูน
ได้ครบไปแล้ว
เออ อ้าวไป ข้ามก่อนข้ามก่อน เพื่อนเดี๋ยวลงก่อนเด้อ
ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับขอบคุณมากนะที่เข้ามารับชม เครื่องมันค้างแล้ว